มตาปิตตยาตกาปิยามมังสุริโยจันทิมาลาสกุณวันตนาลาปิจาโอมามาราชอินทาเตตุลกปรา
วันนี้แม่จะ ป่นกระปูนะครับ เอฟ ซี อันนี้คือนึ่งก่อน นึ่งเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอามาป่นนะฮะ
มาแกะป่น
เอามาแกะแล้วก็มาป่นอีกรอบหนึ่ง ปูเหลืองๆนี่ปูนานะ
กินกับลวกผัก
กินกับลวกผัก
จ้า เอฟ ซี วันนี้จะมารีวิวอาหารเช้านะคะ วันนี้ป่นกระปูนะคะ
อ๋อกระปูที่
ป่นกระปูที่เอามาเมื่อวานนี้
อืม
นี่นี่ดอง แล้วก็โรยเกลือ แล้วก็เอาข้าวเหนียวมาจ้ำ อร่อยนะคะ เอฟ ซี นี่ จะกินประมาณนี้ ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม แล้วก็ ซุปถั่ว ซุปถั่วใส่งา แล้วก็ทอดเนื้อ ทอดตับนะคะ สีดำๆนี่ทอดตับ ตับหมู
อืม
แล้วก็มีกับ ก็จะกิน ประมาณนี้ค่ะ ป่นปูแซ่บนะ
โอเค
โอเคนะคะ
อ่ะแม่กินกระปูให้ดูหน่อย
อ๋อ
กระปูกระปู
นี่นี่นี่กระปูก็จะเอาเกลือใส่แบบนี้ ใส่แล้วเนาะ เราก็จะเอาข้าวเหนียวจ้ำแบบนี้ ลูกทุกคนพากินแบบนี้หมด
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากเลยค่ะ
มันจะมีเหลืองๆออกมา
มันจะมีเหลืองๆติดออกมาไม่ต้องติดเยอะหรอกนะคะ เพราะว่า ถ้ากินเยอะมันจะเมา
อืม
แค่นี้ก็ได้ รสชาติแล้วค่ะ มันปู
อีกจักหน่อยก็มัน
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
อืมแบบนี้
มันมันนัว
มัน อันนี้คือมันปูแบบสดๆ
สดสด
บางบางทีมันจะมีมันปูแบบว่าใส่กระปุกมาสำเร็จ อันนั้นคือเขาเคี่ยว แต่อันนี้คือแบบว่าสดๆเลย
สดสดนี่
ไม่ใช่สดแบบดิบนะ สดคือสุก
นี่นี่มันจะเป็นแบบนี้เราก็กิน
<laughs> นี่ฮะ จะเป็นอย่างนี้ อ่า โอเคนะครับ เอฟ ซี
อิ่มอิ่มอิ่มด้วยนะ อิ่มได้ทั้งวันนะคะ สุดท้ายเราก็มาปอกแบบนี้
อ๋อตอนนี้
เราก็จะมากินแบบนี้ นี่คือพุงมันเราไม่กิน ก็นี่นี่ นี่ไอไอตัวนี้มันนี่ นี่ เรามาป่นนี่
อ๋อ เอานี่มาป่น
อืมหน้าอกมันนี่
ป่นยังไงแม่เอามาปะตำบ่
ปอกเรียบร้อยแล้วก็เอามาตำ
ตำสับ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 
ตำ ตำใส่โครกแล้วตำตำให้ละเอียดแล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่
อืม
แล้วก็ปรุงด้วยหอมด้วยอะไรนี่แหละ ตามใจชอบ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆ
อืม
เอาผักกลับซะ แซ่บนะคะ วันนี้เป็นวันห่อข้าวน้อยไปวัด ให้พระท่านสวดแล้วก็เอามาแจกตามไร่ตามนา ตามผีเจ้าที่เจ้าทาง มี มีที่มีทางกีดแปลงก็เอาไปไหว้เอาไปให้ เพราะว่าเป็นประเพณี
อืม
ประเพณีบ้านเรานะ ห่อข้าวน้อยมันจะมีสิบห่อ เดือนสิบสิบห่อ
อืม
เดือนสิบมีสิบห่อ อาหารก็ตามที่เราชอบมีอะไรก็ใส่ไป อาหารการกินได้ มีอะไรก็ใส่ไป แล้วจะมีมีหมากด้วยนะ หมากเคี้ยวด้วยนะ ยาสูบ
<laughs> เด้อเจ้าให้เจ้าหน้ามื้อนี้บุญข้าวสาก มาย้ายข้าวสากเด้อให้ข้าวงาม
เด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าให้เจ้าหน้าข้าพเจ้าและครอบครัวนี่นี่เอามือนี้วันนี้เอาอาหารการกินมาให้
มา
ปีละครั้งสองครั้ง ให้รักษารักสมรักษา อยู่ดีมีแห้งผู้อยู่ก็ให้มีไส้ผู้ไปก็ให้มีโชค แล้วก็ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีท่านบ่ทันได้ไปก็ให้ไปถ้ามีความทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์มีสุขก็สุขไปเรื่อยๆเด้อผู้อยู่ก็ให้เจริญรุ่งเรือง
เออ
หยาดน้ำให้บาดนี้
โอ้มื้อนี้เด้อบุญข้าวสากมาเลี้ยงเจ้าให้เจ้าหน้าเด้อผู้รักสมรักษาให้หน้า
เคยล่วงเกินอีหยังไปก็ขออโหสิ
สาธุ เออ ให้เขางามอ่ะอิมินาปุญญากาเมนะอุปัสยาคุนุตลาจาริยุปการะจะมตาปิตตยาตกาปิยามมังสุริโยจันทิมาลาสากุณวันตนาลาปิจะโอมามาราจะอินทาจตุลกบาลาปเทวตายโมวิตมานุสจะมัสตาวิลิกาปิจตเปสตาสุขิหุตุปัญญานิปตามเวเวอุติตังสติจุญญาสลิโคลิอัมหิระมาลาลาหันตุโนสังฆตันตาตุจจวิเลสเมพุทธาทิตาลโนโทโมโนโหลุตโมโนโทปเจกพุทโธจะสังโฆโนโทตโลมมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกตังอันตุมามารับเอาเด้อพุทธิกาเจ้าให้เจ้าหน้ามา มือนี้ให้บุญข้าวสาก ครับ ให้หน้าสาธุเพิ่นได้ได้กินข้าวสากแล้วเพิ่นก็สิให้ข้าวงาม อืมเป็นห่วงใหญ่ห่วงโต ให้กินบ่ให้ อึดให้
บ่ให้มีแมวมีแมงเขียว
อืม มีหน้าให้
เพิ่นดูแลรักษา
เลี้ยงทุกปี อ่า มาไว้ไว้ผู้รักษาให้รักษาหน้า รักษา นี่ละให้หน้าสาธุให้เขางาม
อืม
บ่ให้มีเพียมีหนอนมาลงไล่เพียไล่หนอนไล่ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะมันเป็นผู้รักษาเขาเลี้ยงเพิ่น อ่า
เท่านี้
อ่า อ่า
เดี๋ยวเอาน้ำม่วงกับไอ้ชูรสมาหด บนมีสารเอียง เอาปูนใส่แล้วเอาเอาเฟืองมากลบ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปทำบุญห่อข้าวน้อยมา ตามที่เห็นนั่นแหละท่าน เอฟ ซี วันนี้จะมาทานข้าวกันนะคะ วันนี้ทอดเนื้อ ทอดเนื้อนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ซุปเห็ดซุปเห็ดที่ปู่สำไปหาเก็บเมื่อวานนี้
บึ้ม ผลงานปู่สามเมื่อวานนะ
ผลงานปู่สำนี่ซุปเห็ด แล้วก็ ส่วน ไอ ส่วนหนึ่งก็แกงเมื่อคืนนี้ ส่วนที่เหลือเอามาซุป
อ๋อ
แล้วก็เนื้อ เนื้อเปื่อย
เพิ่มโปรตีนวันนี้
โปรตีน แล้วก็
นะฮะ
เพี้ยขม กินหลายอย่างอย่างเล็กก็น้อยเนาะ
อันนี้เป็นอาหาร
นี่เป็นอาหารไอ้ไส้กรอกของฝาก
ของฝาก
ของฝากจากป้าเมย์
ป้าเมย์มาเยี่ยมนะฮะ
ป้าเมย์มาเยี่ยม
โอเค
แล้วก็งา งาเราก็จะโรยซุปนิดหน่อย งาขาดไม่ได้ประจำบ้านของย่าหน่อยเด้อ กินแซ่บๆเป็นยาอีกชนิดหนึ่ง
อืม
ซุปเห็ดใส่งา
อืม
เห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดปวก รวมๆกัน นี่ต้มเนื้อเปื่อย
ทานเลยนะคร
โปัรตีน
บ
โปรตีนทั้งนั้นเลย ทานเลยนะคะ
แล้วก็มีทอดเนื้อหมู เพิ่มโปรตีนนะฮะ
แล้วก็ ซุปถั่ว ซุปถั่ว
ซุปถั่ว
อืมน่ากิน
ตามมาด้วยทอดตับ ทอดตับ ตับหมู ประมาณนี้นะคะ อร่อยนะคะ
อ่ะเมย์ชิมดิ
ถ่ายหนูเหรอ
<laughs> เมย์ชอบกินกินอ่าพวกตับกินเนื้อหมูพวกนี้ อืมอร่อยไหม
มีชอบทอดเนื้อ
ใช่
อร่อย เค็มดีวะ <laughs> ยังเค็มอยู่วะ
อืม ทานข้าวกันนะครับ เอฟ ซี